สวัสดีค่ะ พบกับแม่ฝนก้นครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะพาทำผัดหมี่สีชมพู เป็นเมนูสุดโปรดในวัยเด็ก จนทุกวันนี้ก็ยังชอบทานค่ะ ลูกก็ชอบเหมือนกัน ไปเริ่มทำกันเลย เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีถั่วงอก หัวหอมแดง น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว เต้าหู้เหลือง ไข่ไก่ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ หลังจากนั้นขาดไม่ได้เลยก็จะมีซอสเย็นตาโฟค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะไปแช่เส้นหมี่นะคะนำเส้นหมี่มาแช่น้ำสักประมาณ 20 นาที เส้นก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไข่มาตีนะคะ แล้วก็นำมาเจียว เวลาเจียวเราก็จะพยายามสับให้น้องเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เพราะว่าเวลานำไปผัดเนี่ยจะได้สวยๆ เต้าหู้ก็เช่นกันนะคะ เราก็จะนำมาผัดให้เต้าหู้ของเราเซ็ตตัวค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปผัดนั้นเต้าหู้ของเราจะได้ไม่เละนะทุกคนนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พักเอาไว้ก่อน แล้วก็เอาหัวหอมแดงค่ะ มาผัดให้เหลืองหอมเลย พอเหลืองหอมแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป เติมน้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรส ถ้าใครทานผงนัวก็ใส่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย เราก็เติมซอสเย็นตาโฟลงไปนะคะ โคเลโคเลให้น้ำซอสทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะมาเติมความนัวอีกนิดหน่อยก็คือใส่น้ำมันหอยลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ในส่วนของอัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนจะวางไว้ใต้คลิปให้นะ พอน้ำซอสของเรางวด เราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะจ๊ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ พอเส้นของเราเริ่มเหนียวนุ่มแล้วเนี่ย เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดนะคะ ไม่งั้นเส้นหมี่ของเราจะไหม้ได้นะทุกคนนะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ไข่กับเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วเนี่ย เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบทานเส้นเนี่ยอย่าลืมไปลองทำนะคะ ใครชอบคลิปนี้แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝนด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย